ลุคงาน Fan Meeting ทำเอาตะลึงทั้งงาน ส่องแฟชั่นของเบส คำมณี เบส คำสิงห์ ที่ทำทุกคนตะลึงทั้งงานเลยทีเดียวค่ะ และสวยเก่งขึ้นมากๆเลยสำหรับดาราสาวแค่วัย ยี่สิบสาม เบส คำมณี คำสิงห์ โดยเธอเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นวันคล้ายวันเกิดของเธอ ล่าสุดเธอก็ได้จัดงานเล็กๆน้อยๆอบอบอุ่นกับแฟนคลับเป็นงานของของเธอเอง บรรยากาศภายในงานก็เต็มไปด้วยความสุขและความอบอุ่น และความสนุกสนานโดยแฟนๆคลับก็ได้หอบเค้กก้อนโตของของขวัญมามากมายให้เธอ สาวเบสนั้นก็ได้โพสต์ภาพเผยบรรยากาศในงานได้ชมกันผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัว นอกจากนี้หลายคนก็พูดเป็นโฟกัสจากงานที่มาโฟกัสจากชุดที่เธอใส่สวมใส่สวยแซ่บมากๆเลยค่ะ น้อยคนนะที่จะได้ใส่แล้วรอดด้วยจ้า